เดี๋ยวตอน set walk เดี๋ยวเล่นเกมกับแฟนคลับง่ายๆก็ได้ว่าแบบ อ่านนี่ให้ทายว่าตัวละครอะไรถูกเอาไป
อ๋อโอเคได้
นนแจกหรอหรือว่าอะไร
อ๋อ
อะไรนะฮะ
เก็บไว้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเดินไปครับพี่
อ๋อโอเค
เออ
เกี่ยวเกี่ยวกับตอนนี้ไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอเค
ก็แบ่งกัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แบ่งกันว่า
อ๋อแบ่งอะเก็บก่อน
เธอได้กี่แต้ม
อ๋อโอเค
เออ
ก่อนเล่นไพ่ละ
เริ่มแล้วนะเป็นยังไงบ้างในสุดสิ้นสุดการรอคอยแล้วสำหรับคู่เรา
ครับครับพี่
ก็เป็นเรื่องที่ ตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่ casting อะไรเป็นเป็นแบบระยะเวลาที่ยาวนานมากๆเลยครับผมใช่
ครับผม ก็เหมือนที่ทุกคนได้เห็นกันเนาะตั้งแต่กุมภาปีที่แล้วประกาศว่าจะเราจะเล่นด้วยกันเนาะแล้วก็แปลว่าก็คือก่อนหน้านั้นอีกคือเราคือไป cast มาซึ่งก็จะสองอ่าสองปีกว่าได้ครับ
ปีแล้ว ใช่ใช่ สองปี
อืม
ผมก็ถือว่ายาวนานครับในที่สุดก็ อยู่กันตั้งแต่นักแสดงท่านอื่นยังไม่ยังไม่อยู่ในโปรเจกต์เลย
ใช่ครับแบบว่ายังมากัน
ค่อยๆตามหาไปเรื่อยๆหรอ Survivor หรอ
ยังมากันไม่ครบอะไรเงี้ยครับ
ก็คือ
ใช่
ใช่
เราสองคนก็คือยืนยืนคู่กันเลย
ใช่ครับตั้งแต่แรกเลย
ไม่มีใครมายืนเบียด
ไม่มีไม่มี
แบบว่าได้ดู
เออ
trailer กันแบบมีสามตัวเนาะมี pilot มีตอนงานหนังสือแล้วก็อันนี้เป็นแบบอันสุดท้ายอะไรเงี้ยครับใช่
อ่าใช่ ใช่หลายรูปแบบครับผม
อ่ะเป็นไงต้องเป็นเป็นซีรีส์ย้อนยุคด้วยยากยากมากน้อยแค่ไหนกับการ
คือคือคือ part ผมมันจะมันมันจะยากยากใน เอ่อ body language ของตัวละครครับว่าแบบเออต้องมีความ feminine ต้องมีความ sensitive มากกว่าปกติที่ผมเป็นอยู่มากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรื่องการใช้ภาษาเนี่ยจะไปหนักที่ตัวไบรท์เพราะว่าผมเป็นคนยุคปัจจุบันที่ย้อนไปยุคอดีตครับผม
อืม
ครับผมก็ ของไบร์ทมันจะ ดีที่คุณใหญ่ไม่ได้พูดภาษาเหนือครับผมก็ยังพูดภาษากลาง แต่ว่าภาษากลางมันก็จะเป็นคำที่แบบว่า
เออ
ด้วยตัวนิยายด้วยคำที่เขาเขียนออกมามันแบบสละสลวยมากแล้วเวลาเราเอาออกมาพูดในแบบว่าบทซีรีส์บทละครจริงๆเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่า
อืม ต้องปรับเปลี่ยนบ้างให้มันดูธรรมชาติเป็น
ปรับเปลี่ยนบ้าง มากขึ้นแต่ก็ยังต้องสละสลวยอยู่ซึ่งแบบคำมันจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการที่แบบเราพูดปกติประมาณนี้ครับมันก็จะยากใน
เอ่อ อืม อืม
part ของบทด้วยนิดนิดหน่อยหน่อยๆแล้วก็เรื่องนี้ดราม่าค่อนข้างเยอะครับก็เป็นเรื่องแรกเลยที่แบบไปเล่นดราม่าเยอะขนาดนี้คือแบบมีสิบสอง
ครับ
อี พี อะดราม่าแบบเยอะมากๆ
เออ
ใช่ครับ
กลายเป็นจะร้องไห้อย่างเดียวเลยเรื่องนี้ จะมีหวานบ้างไหมจ๊ะคุณพ่อ
ก็มันก็ไม่ร้องไห้ ไม่ร้องไห้มันก็ร้องไห้เยอะครับแต่ว่ามันไม่ร้องแบบขนาดตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับใช่ด้วยด้วยจากที่แบบเห็น trailer ไป
กรีดกรารกันไม่หยุดเลยเออยังมียังมีบทบาทไหนที่แบบเออยังจำได้กับคำพูดนี้ที่เรารู้สึกว่ามันยากจังเลยอะไรเงี้ย
หรือว่าบทหรือว่าคำไหนที่รู้สึกว่าไบร์ทติดที่ปากพูดไม่ได้สักที
โอ้ สุนทรภู่เลยครับนี่
โอ้ถ้าเกิดเป็นแบบว่า
dialogue ประจำเขาเลย
ใช่กลอนนี่คือแบบว่า
แม่นมาก
แม่นเป๊ะครับเพราะว่าแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
พูดมาหลายรอบมากๆแล้วแล้วก็แต่ว่าจริงๆตอนที่เราทำงานเนี่ยเราก็ฝึกพูดเยอะมากๆตอนนี้มันก็ลืมไปแล้วแต่ว่าเวลาเห็นมาแบบหมายความว่าเพราะว่าเราต้องแบ่ง part จำว่าสมมติว่าตอนนี้มันยากปุ๊บเราจำแค่นี้แล้วพอมีอีกซีนหนึ่งก็ต้องจำอันนี้เพราะว่า dialogue มันค่อนข้างยากถ้าเกิดแบบเราจำตลอดเลย มันจะมีคำบางคำที่แบบว่าซีนนี้กับซีนนี้คล้ายๆกันแล้วเวลาเราพูดมันจะแบบชอบสลับกันอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องแบบโอเคพอซีนนี้เสร็จปุ๊บเรา cut ทิ้งเลยแล้วเรามาจำอันใหม่แบบว่าเลย
แค่ไหนพอไบร์ทเองเป็นคนพูดเร็วแล้วในเรื่อง ใหญ่
โอ้โห ยากมากๆเลยตอนแรกไปแบบ พูดเร็วมากๆพูดแบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะครับพอเรื่องนี้ก็ ด้วยความพอมันเป็นพีเรียดอะเราก็ลดเลเวลการพูดเรามาแบบช้าลงเยอะมากๆแต่ก็ยังเร็วขึ้นประมาณนึงอยู่แต่ว่าแต่ว่ามันก็มันก็ช้าลงเยอะแล้วแล้วแล้วด้วย
แต่นี่ก็เร็วตอนนี้ก็เร็วอยู่
อ่ะไม่งั้นให้โดนกุลวิเคราะห์ จอง
วิเคราะห์
ไม่
วิเคราะห์คุณ
งาน
ไม่อันนี้เขาตื่นเต้นอันนี้เขาตื่นเต้นอันนี้เขาตื่นเต้น
อ่ะไหนจองวิเคราะห์คุณใหญ่สิว่าคุณใหญ่เขาปรับตัวได้ยังไง
อะไรนะครับ
เราวิเคราะห์คุณใหญ่สิ
เราเห็นตั้งแต่วันแรก
เออเห็นตั้งแต่
ครับ
เออ
วันแรกเป็นยังไงบ้าง
คือคือคือด้วยความที่เขาก็เป็นคนที่ตั้งใจมากๆอะเนาะคือผมรู้สึกว่าเออเขาเขาเขา เขาเขาดีขึ้นมากๆอย่างเห็นได้ชัดเลยครับคือถ้าเกิดทุกคนกลับไปดู pilot แล้วกลับมาดู trailer ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าวิธีการพูดของไบรท์เขาเขาทำการบ้านหนักมากจนทำให้มันเป็นธรรมชาติเหมือนใน trailer
อืม
หลายคนค่อนข้างจับตามองเพราะว่าตัวนิยายเขาก็เป็นนิยายดัง
ครับ โอ้ใช่
ครับผม
กดดันเลยนะ
กดดันกด
กดดันอยู่ครับ
ไม่ต้องคิดเลย
ด้วยด้วยความที่แบบว่าอย่างที่รู้กันอยู่แล้วทั้งทั้งตัวไบร์ทเองแล้วก็นนท์อ่ะมารับเล่นซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าอ่านนิยายมาแล้วนิยายมันแบบดีมากๆด้วยตัวนิยายอยู่แล้วแล้วพอมารับเรื่องนี้เราเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้แบบว่ามันเต็มที่ที่สุดแล้วก็แบบ
อืม
เราก็คาดเราก็รู้ว่าแฟนๆนิยายก็คาดหวังประมาณนึงแล้วเราก็เวลาเรามารับบทนี้เองอ่ะเราก็คาดหวังอยากจะทำให้มันแบบออกมาดีที่สุด ในตัวของพวกเราอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้น
แต่อย่างเมื่อกี้ teaser ก็ฮือฮาอยู่ ร้อนเลิศเอะอะก็เออนู่นนี่
อโรมาเทอราปี
<laughs>
ครับ
ก็มีมีมีบ้างเป็นน้ำจิ้มครับผม
มีว่านิดๆหน่อย
คือถ้าพี่พูดอย่างนั้นมันคือฉาก เอ็น ซี ของพีเรียดเลยใช่ไหม
เอ่อ ที่ในเห็น trailer ไม่มี ที่ในเห็นใน trailer ไม่มี เอ็น ซี
อ่า
ๆครับผม
แต่ของจริงก็อาจจะมีบ้าง
มีนิดๆหน่อยๆคือจริงๆแบบว่าในในเรื่องนี้ที่ที่เห็นแบบว่า
มีบ้างนิดหน่อยๆครับผม
เหมือนถอดเสื้อกันเยอะนู่นนี่นั่นกันเยอะคือแบบว่าเหมือนพอเราได้อันนี้แบบแอบเล่านิดนึงคือแบบว่าพอเราได้เริ่ม
พี่บอสอยู่ไหน
แบบ ไม่เราได้เราได้แบบหมายความว่า เราได้นี่เราได้หมายความว่าในในเรื่องนี้พอเราแบบเริ่มเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นมันจะเหมือนกันมาในเรื่อง
<laughs> โอเคโอเค เฮ้ย อ๋ออ๋อมันอยู่ในนิยายอยู่แล้วมันอยู่ในนิยายอยู่แล้ว
พอเราเริ่มแบบว่าคบหากันอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันของเราแบบปกติแบบคือแบบเขาไม่ได้อยากจะเล่าแบบว่ามันจะเป็น
อ่าใช่ใช่ใช่
เอ็น ซี ตลอดแต่ว่ามันเป็นกิจวัตรประจำวัน
ความธรรมชาติของตัวละครอะไร
ความธรรมชาติใช่ อย่างแบบว่ามันนวดให้มาอะไรให้อย่างเงี้ยคือแบบว่าเป็นซีนที่แบบว่าโอเคมันมีการทำกันเป็นปกติอยู่อย่างนี้อยู่แล้วไม่ได้แบบเป็น เอ็น ซีแต่ว่า
ไม่ได้ตั้งใจเพื่อแบบโอ้โหจะขาย
ใช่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 ครับ
แค่นี้ก็คือจิกแล้วใช่ไหมจิกหมอนแล้วใช่ไหม
ต้องไปรอดูดีกว่าว่าจะจิกตอนไหน
เออแต่ฉาก love scene เมื่อกี้คนก็หูกรี๊ดกันดังที่สุด
มีมีมี
เออยังไงยังไงคะ
ยังไง
เล่าเล่าให้ฟังหน่อย
ชุดยังไง
มันเขินไหมการที่เรา
ไม่พี่สาธิต
อ๋อเอ่อจริงๆตอนที่เราเวิร์กช็อปกันเนาะเราค่อนข้างเราค่อนข้างเคลียร์กันแล้วว่าเราสบายใจตรงไหนเพราะฉะนั้นตอนที่เราไปเล่นหน้างานเนี้ยไม่มีปัญหาเลยครับคือทุกอย่างมันลื่นไหลมากเพราะว่าเราเตรียมพร้อมกันตั้งแต่วันเวิร์กช็อปแล้ว
มันก็มีอยู่แล้ว ใช่ครับ ใช่ครับก็
ไม่งั้นพี่ขอถามข้อจำกัดของการ เอ็น ซี พีเรียดมันได้แค่ไหนอะ
โอ้ก็คงไม่แบบถอดจริงๆให้กล้องเห็นอะไรเงี้ยครับผม
โอ้ถ้าอย่างนั้นต้องให้พี่เขา
อ๋อไม่
ไม่พี่ถามว่ามันได้แค่ไหนเพราะว่าถ้าเป็นปัจจุบันมันก็ต้องแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เยอะหน่อย
เออจริงๆต้องถาม vision พี่ตีมากกว่าครับว่าเขาเอ่อว่าเขาคิดว่ามันเอ่อสำหรับสำหรับอย่างน้อยเรื่องนี้
ใช่
อ่า
เขาเขาคิดว่าภาพในหัวมันโอเคถึงแค่ไหนอะไรที่มันไม่ดูตั้งใจเกินเกินไปอะไรที่มันดูยังเล่าเรื่องได้ครบแล้วก็ให้ใ
อืม
พอดีกับเรื่องนี้
ห้เป็น fan service หน่อยๆนะครับผมให้ชื่นใจ
อ่าเพราะว่าที่ผ่านมาของพี่ตีเขาค่อนข้างจริงจัง
ครับผมใช่ใช่ใช่
ครับ
โซฟายันระเบียงตู้เย็นเขาไปหมดเลยแล้วสำหรับเรามันได้แค่ไหน
โซฟาระเบียงตู้เย็น
ที่ที่ไม่หมายถึงว่าเขาไปโซฟาไปตู้เย็นเขาเล่นจริงไง
อ๋อ
อ๋อ
ซีแต่สำหรับเราเขาต้องการให้มุมภาพสวยหรือว่าสัมผัสจริงหรือว่ายังไง
สัมผัสสัมผัสสัมผัสจริงครับ
สัมผัสจริงอยู่แล้วครับอันนี้หมายความว่า
แต่เอ่อหมายถึง body เนาะ
อืม
เอ่อแต่คงไม่ได้ไปถึงส่วนนั้นอะไรอย่างนั้นนะ
ไม่แต่
ครับผมแต่
พี่ชอบนนกุล
<laughs> ไม่ใช่
ไม่แต่ว่า
เราคุณก็ตอบตรงเกิน
แต่เขาต้องคุยกับเราก่อนใช่ไหมว่า
เออ
คุยคุยก่อนครับคุยคุยก่อนคุยก่อน
ใช่ครับคุยคุยคุยตลอดครับคุยตลอด
คุยก่อนคุยก่อนครับก็คืออย่างอย่างที่บอกครับตอนตอนที่เราเวิร์กช็อปกันเราค่อนข้างเคลียร์กัน
อืม
เคลียร์กันแล้วเราคุยกันว่าแบบโอเคทั้งนนท์กับไบร์ทสบายใจกันในขนาดไหนซึ่งเราก็สบายใจกันหมดแล้วเวลาเราถ่ายกันเสร็จแล้วเราก็แบบเออมีการแบบ
แล้วว่าเรา อืม อืม
ปรับจับหลังกันเอ้ยโอเคนะอย่างนี้เราก็มีการคุยกันตลอดว่าแบบ
ใช่ ซึ่งหมายถึงตัววี vision พี่ตีเขาก็จะเขาก็จะทำการบ้านกับตอนที่เราไปเวิร์กช็อปว่าอ๋อพอตัวนักแสดงเล่นได้ถึงขนาดเนี้ยก็แปลว่าภาพที่เขาจะเล่าอ่ะมันก็จะมีเอ่อเอ่อเขาเรียกไงความกว้างได้มากขึ้นว่าเขาจะสามารถเล่าเรื่องยังไง
ด้วย พร้อม
อื
ครับผม
ม
ครับ
อย่างที่อย่างที่ผ่านมาคู่เราหลายคนก็มองว่าเรื่องเนี้ยมันจะมาแล้วมันก็จะหยุดมันจะมาแล้วมันก็หยุดเราให้กำลังใจหรือคุยกันยังไงว่าเฮ้ยนนท์จะคุณนนท์จะไปกับไบร์ทไหมหรือไบร์ทจะไปกับนนท์ไหมหรือว่ายังไง
ก็ก็จริงๆก็ถามเขาเรื่อยๆครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเออเราเราก็เราก็สรุปกันได้ว่าก็เราเชื่อว่านิยายมันดีจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าถ้ามันออกมาเป็นซีรีส์มันก็มันก็น่าจะดีเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าเออไปไปกันต่อดีกว่า
คุยกันตลอด ครับใช่ ครับ
อันนั้นวันนี้พอจะได้ on แล้วเป็นยังไงบ้างให้โปรโมทให้ขายเลย
ก็อย่างแรกเลยคืออยากจะบอกว่าแบบตื่นเต้นมากๆคือแบบ เราเพิ่งถ่ายกันจบได้ไม่นานเองเนาะ
อืมอืม
คือแบบว่าได้ถ่ายจบได้แบบไม่ถึงเดือนสองเดือนนี่เองอ่ะแล้วเราก็แบบว่าจะมีวันออนแล้วคือตอนแรกๆก็ไม่ได้ติดแบบไม่ได้ตื่นเต้นมากแต่พอมาวันนี้รู้ว่าแบบมีวันเพปอะไรเงี้ยต่างๆเรารู้สึกว่าแบบ โหมันใกล้แล้วใกล้วันที่เราจะแบบคาดหวังแล้วก็ตั้งตารอแล้วแล้วก็ตื่นเต้นไม่คิดว่าน่าจะตื่นเต้นพอๆกับแบบทุกคนเลยครับแบบอยากจะเห็นของจริงออกมาว่าเป็นยังไงพอได้เห็น trailer เราก็รู้สึกว่าแบบ อยากจะดูมากกว่านั้นอีกอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นก็ฝากทุกๆคนติดตามด้วยนะครับก็ทุกคนแบบตั้งใจทำงานมากๆ
ครับก็สำหรับใครที่ได้อ่านนิยายนะครับก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเอ่อเนื้อเรื่องมันสนุกแค่ไหนแล้วก็โรแมนติกดีแค่ไหนนะครับผมแล้วจากที่อ่าตอนที่คนดูบทสัมภาษณ์ตอนนี้ก็อาจจะได้เห็น trailer แล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับแล้วผมรับรองเลยว่าเนื้อหาในซีรีส์เนี่ยมีอะไรมากกว่าที่เห็นใน trailer อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับงั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
หอมกลิ่นความรักครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ